เกมความรักให้ถือไพ่เหนือกว่าค่ะ จริงๆอาจารย์เปิ้ลพูดเรื่องความรักไปค่อนข้างหลายคลิปทีเดียวนะคะ แต่ก็เหมือนเดิมค่ะ กลับมาวนเรื่องเดิมนั่นก็คือทำไมคนรักไม่ค่อยใส่ใจทำไมเราเจอการปฏิบัติที่ไม่ค่อยดีทำไมเขาไม่ค่อยให้เกียรติเราทำไมเขาถึงเจ้าชู้นู่นนี่นี่นั่นปัญหาเยอะมากนะคะ ซึ่งปัญหาเหล่านั้นอาจารย์เปิ้ลบอกได้เลยค่ะว่ามันไม่ได้จบที่เขาค่ะ แต่มันจบที่เราค่ะ เพราะเราคือเจ้านายของชีวิตและจิตใจเราเอง เราเลือกได้ค่ะว่าเราจะมีคนรักแบบไหน แต่บางครั้งเนี่ยพฤติกรรมของเราเนี่ยก็เป็นการไปเทรนไปฝึกเนี่ยให้เขาปฏิบัติไม่ดีกับเราซ้ำๆ เช่น เวลาที่เขาทำไม่ดีกับคุณเนี่ยเหมือนคุณยอมอะประมาณว่าเออให้มันผ่านไปได้หรือไม่ก็ทะเลาะกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ว่าทุกครั้งที่คุณยอมหมายความว่าเฮ้ยทำได้ หรือว่าทุกครั้งที่มีปัญหาแล้วทะเลาะกันก็คือทะเลาะกันไงก็จบไปแล้วไง ซึ่งมันไม่ใช่เหตุผลหรือว่าไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ วิธีการที่ทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นดีขึ้นค่ะ แล้วก็กลับมาถือไพ่เหนือกว่านั่นก็คือ มนุษย์นะคะชอบตามหาสิ่งที่เลอค่าหรือว่าขาดแคลนค่ะ คุณสังเกตไหมคะว่าราคาของน้ำมันนะคะราคาของทองคำทำไมถึงสูง ก็เพราะว่าทองคำแล้วก็น้ำมันเนี่ยมีอยู่จำกัดนั่นเองค่ะ คราวนี้พอเราทำตัวแบบ available พร้อมตลอดเวลา แล้วเขาก็อ่านทางเราออกด้วยว่า ถ้าฉันง้อเธออย่างเงี้ยแต่เธอก็ดีกับฉัน หรือว่าฉันทำอย่างนี้เธอก็ยังยอมได้ ฉันเจ้าชู้เธอก็ยอมได้ อะไรอะไรเธอก็ยอมได้ เขาเลยไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเพื่อคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นดูให้ดีนะ บางครั้งปัญหานิสัยของคนรักนิสัยไม่ดีเนี่ย มันก็เกิดจากตัวคุณด้วยที่ชอบให้รางวัลคนทำผิดค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้รางวัลคนทำผิดนะคะ เช่นถ้าเขาทำอะไรที่มันไม่ดี คุณต้องปฏิเสธและแสดงให้เขาเห็นว่านี่คือปัญหาและนะคะ แล้วคุณไม่ยอมด้วยเรื่องนี้ เขาก็จะเริ่มเรียนรู้ว่าอ๋อ อันนี้ยอมเขายอมไม่ได้นะ อันนี้คุณไม่ชอบนะ ค่อยๆเรียนรู้ว่าทำไม่ได้ ถ้าทำได้ก็คือบ้านแตกแน่นอน คือทำให้มันมีปัญหา และสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย อย่าไปทำให้เขาคิดว่าคุณเนี่ยขาดเขาไม่ได้ แล้วจะต้องอยู่กับเขาชั่วฟ้าดินสลาย อันนี้เป็นจุดอ่อนของคุณผู้ชายคุณผู้หญิงคลั่งรักเลยนะคะ ที่ชอบทำเหมือนแบบเขาคือสิ่ง special สูงสุด ฉันแบบไม่มีเธอไม่ได้นะ ผู้ชายผู้หญิงพวกนี้กลิ่นจมูกไวค่ะ เขาได้กลิ่นความกลัว คุณนะกลัวว่าเขาจะจากไป กลัวว่าเขาจะทิ้ง เพราะฉะนั้นเอาใหม่นะคะ เกมรักเนี่ยใครอยากมากกว่าคนนั้น เขาเรียกว่าใครอยากมากกว่าคนนั้นแพ้ ถ้าคุณอยากได้เขามากกว่า คุณรักเขามากกว่า คุณจะเสียเปรียบในการมีความรักทันที บางคนอาจบอกว่า เฮ้ย ทำไมความรักต้องซับซ้อนขนาดนี้ ถ้าคุณอยู่ได้โดยความรักไม่ซับซ้อน อาจารย์เปิ้ลดีใจด้วย ถ้าคุณต้องการความสัมพันธ์ระยะยาว อาจารย์เปิ้ลดีใจด้วย แต่ว่าถ้าคุณต้องการปรับปรุงสถานการณ์ชีวิตตอนนี้กอบกู้ขึ้นมาได้อย่างรวดเร็ว ก็มีวิธีนี้ค่ะที่เร็วที่สุด นั่นก็คือให้เขานั้นเรียนรู้จากพฤติกรรมของเรา แล้วเราไม่ต้องกลัวเขาทิ้งเราด้วยนะ เขาสิต้องกลัวเราทิ้งเขาถูกไหมล่ะ เพราะฉะนั้นลุกขึ้นมาสวย ลุกขึ้นมาหล่อ หาเงินเก่ง แล้วก็ออกไปเจอผู้คนเยอะๆ แต่งตัวสวย แต่งตัวหล่อทุกวัน เหมือนว่าวันนั้นน่ะเราจะไปออกเดทนะคะ แล้วรู้สึกว่า ฉันมีเธอก็ได้นะ ฉันไม่มีเธอก็ได้ เพราะว่าฉันเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของฉันเอง โอ้โห ตรงเนี้ยเขาจะกลัวมากเลยค่ะ กลัวที่จะเสียคุณไป ทำให้เกมรักของคุณนั้นเปลี่ยนค่ะ game on ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นที่สำคัญที่สุดนะ ต้องมีความแข็งแรงในจิตใจเรานะ ถ้ามีความอ่อนแอนะคะ เขาก็ถือไพ่เหนือกว่า ก็เหมือนกับพวกแบบ เอ่อ เขาเรียกว่ารู้ว่าอ่อนแอกว่า ก็ไม่จำเป็นจะต้องสร้างความ special อะไรให้มากมายนั่นเองนะคะ อย่าเพิ่งเชื่ออาจารย์เปิ้ลค่ะ ลองเอาไปปฏิบัติดูนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่จะไปได้เรื่อยๆนะ บางครั้งเนี่ยเราไปทำตัวผิดเนี่ยทำให้เราเสียรักก็มี บางครั้งเราทำตัวถูกเนี่ยเราถือไพ่เหนือกว่า แล้วก็สามารถเลือกคนที่ใช่ได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ความรักเนี่ยมันมีจิตวิทยาอย่างที่อาจารย์เปิ้ลมาพูดเนี่ยมันเป็นจิตวิทยาเนาะ ใครที่อยากจริงจังกับความรักมากๆเลยนะคะ แล้วก็อยากได้คนรักที่แท้จริงแล้วเนี่ย อาจารย์เปิ้ลมีมินิคอร์สนะคะ สิบเจ็ด วิธีจิตวิทยารักนะ ก็ทัก Facebook Fanpage Inbox มานะคะ รับรองเลยค่ะว่าคุณได้ถือไพ่เหนือกว่าทุกความสัมพันธ์แน่นอน ท้ายนี้นะคะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณโชคดีในความรัก รักแท้นะ คุณคู่ควรกับความรัก รักแท้มีจริง ถ้าคุณศรัทธาในความรักคุณจะเจอความรัก แต่ถ้าคุณยังลังเลสงสัยในความรักความรักก็หนีคุณไป เพราะฉะนั้นหลับหูหลับตาเชื่อไปค่ะว่ายังไงคุณก็มีคนรักแน่นอน และคุณคู่ควรในความรักที่ใช่ รักที่ดีเท่านั้นค่ะ อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอให้คุณโชคดีในความรักทุกคนเลยนะคะ